เดินเข้าไปม ห้า เข้าโรงเรียนกำลังจะเข้าม ห้า โรงเรียนไล่ผมและน้องชายออกครับ ไม่ใช่เพราะว่าเราเป็นเด็กไม่ดีนะ แม่ผมค้างค่าเทอมเป็นล้านกับโรงเรียน แม่ผมเป็นผู้หญิงเลี้ยงลูกคนเดียวสามคน ใครที่มี background เป็น Indian ผมผมเชื้อสายแขกนะ Indian หรือจีนเนี่ยคุณจะรู้อยู่แล้วว่า โอ้พ่อแม่เราพยายามส่งเสริมให้เราไปได้ดีที่สุดไกลที่สุดนะ ผมก็อยู่ในบ้านแบบนั้นครับ วันนั้นผมบอกกับผมบอกกับตัวเองเลยว่า ผมจะไม่ใช้เงินที่บ้านอีก ผมจะไม่ใช้เงินที่บ้านอีกเลยเด็กอายุสิบหกแม่ค้างค่าเทอมเป็นล้าน ผมให้น้องไปเรียนต่อ เขาได้โรงเรียนที่อื่น ส่วนผมเลิกครับหนึ่งปีเต็มๆสิบหกไปสิบเจ็ดผมออกจากวงการศึกษาครับ หลุดออกจากระบบครับ แล้วก็ถ่ายทุกอย่างทำทุกอย่างที่ทำได้อะแล้วไม่ไม่ใช้เงินที่บ้านจริงๆ ตามที่ตัวเองตั้งใจครับ ผ่านไปเกือบปีครับ ผมกลับเข้าไปที่บ้าน คุณแม่เห็นสภาพผม บอกมึงกลับไปเรียนเดี๋ยวนี้เลย ผมผอมแห้งตาตอบขึ้นมา แม่บอกนี่ไม่ใช่หน้าที่ของลูก หน้าที่ของลูกคือกลับไปเรียน ผมออกมาค้างค่าหอ แม่ก็ต้องไปจ่ายให้ ตั้งใจปฏิญาณว่าจะไม่ใช้เงินที่บ้าน สุดท้ายผมเฟลครับ แพ้ครับ ก็ต้องไปใช้เงินที่บ้านอยู่ดี